ลาบปลาตองครับพี่น้องครับเปียบุ้ยค่ะขนาดครับลาบปลาตองแต่ว่าตัวนี้มันเป็นใน สูตรสุกครับพี่น้องครับสูตรดิบมีตั้งหากครับพี่น้องครับ อืม
มาเฮ็ดให้ทุกอย่าง
นัว เออ
เฮามาเฮ็ดเอาเอง
จากท่องบัญชาการค้าครับ สวัสดีครับมิตรแดนเฟซกันหอดสู้ขู่สุคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับวันนี้เบ้อ สุดเด็ดครับพี่น้องครับ จากสกลนครครับพี่น้องครับทองบัญชาการค้าครับพี่น้องครับมื้อนี้เบ้อแม่ครัวเพิ่นมาเองครับมื้อนี้ ลาบปลาตองครับพี่น้องครับเปียบุ้ยค่ะขนาดครับลาบปลาตองแต่ว่าตัวนี้มันเป็นใน สูตรสุกครับพี่น้องครับสูตรดิบมีตั้งหากครับพี่น้องครับ มาเด้อครับนี่เอ้ยายสุขุทนครับมื้อนี้กินลาบปลาตองทำกันครับมื้อนี้มื้อ นอนนั่งนะได้พี่น้องครับสิได้กินฝีมือ ทองบัญชาการค้าครับพี่น้องครับ
นั่นแม่ซ่อน
เพีย ไม่สิคุยเนาะ อืม
แล้วเพิ่นน่ะมาตำให้
งาม
เพิ่นมา มาเฮ็ดให้ทุกอย่าง
นัว เออ
เฮามาเฮ็ดเอาเอง
มันสีได้พี่น้องครับแซ่บ
จากทางสกลนคร ทางพันทางการค้าเพิ่นมาเฮ็ดสู่กิน
อืม ฝากสร้างไปกินนะพี่น้องครับ สุดยอดครับผมได้อยู่ไก่ฟ้าไปกินครับพี่น้องครับแซ่บครับแซ่บเนี่ย ลาบปลาตอง จากท้องมันทางการค้าครับ อืม ช่วยอยู่หันพี่น้อง อืม ครับพี่น้อง สูตรนี้ใส่ดีมากเลยครับ อืม ครับนะ ครับพี่น้องครับ โอ้ยแซ่บครับ เนื้อเต้นดึงๆเลยพี่น้องครับเนื้อปลาแน่นเอียดเลย อื้อหือ นัวครับพี่น้อง ครับพี่น้อง <coughs> ครับ
อืมเห็นข่อยบ่
บ่ <laughs> โอ้ นัวสุดยอดเลยพี่น้องครับ สูตรนี้ผมก็จะได้กินแล้วพี่น้องครับเกิดมาจากเมืองสกลนครครับทองมาจากการค้าครับพี่น้องคือวางสีเลยพี่น้องครับอ่ะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลเลยพี่น้องครับ แถวท้องมาจากการค้าครับพี่น้องสกลนครนะครับ แวะไปกินไปทานเบิ่งครับพี่น้องครับ รสชาติสิเป็นแบบใดครับเพิ่นว่า
มีหลายอันหลายอย่าง
แม่นมีหลายหลายอย่างเรียกสุแนว
มีทุกอย่างล่ะครบจบที่ท่องพันจันทร์
ครบวงจรครับพี่น้องก็ต่อก๋วยเตี๋ยวอาหารตามซอกตามสร้างครับพี่น้องครับลาบก้อยซอยแซ่เว้ยแกงเสมาขวดน้อยเกียกตัวมันมีมาส่วนตัวอย่างครับพี่น้องขอจิบช็อกครับก็รอเกเลยครับจิบปากผมเนี่ย หวีเนี่ยหวีหัวหวียังเป็ดตะเลียทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่างเบ็ดเตล็ด
เอากระหมอกกระมังมันนะพี่น้องครับสักกระเบียอย่างเรียบรบครับพี่น้องครับ เอาจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนครับสิบหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขจะเก็บจะไข่จะจนครับร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครับคิว